รีบไปสิ ถ้าวันนี้พี่ทวงเงินกลับมาไม่ได้อะพี่ก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ซีนช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหมซีนจะให้เราสองพี่น้องเนี่ยแตกหักกันเพราะเรื่องเงินแค่นี้เนี่ยนะ เดี๋ยวพี่เบนซ์เขามีอ่ะเขาก็มาคืนเองเลยนะ
พี่น้องแล้วไงอะ ตอนมายืมอะก็พูดซะดิบดีเลยว่าจะคืนให้ก่อนสิ้นปี นี่มันก็จะปีใหม่ละ แม้แต่เงามันอะฉันยังไม่เห็นเลย
ก็พี่เบนซ์เขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้ อะไรที่ช่วยได้อ่ะเราก็ ช่วยเขาเถอะนะ
ฉันไม่สนอะยังไงพี่ก็ต้องทวงเงินกลับมาให้ได้ รีบไปสิ
นี่พี่เบนซ์แม้แต่เงินซื้อข้าวสารกล่องหม้อก็จะไม่มีอยู่แล้วอะแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนไปคืน
ยังไงก็ต้องคืนแหละน้องพัดก็เพราะตอนที่เราไปยืมอ่ะเราก็รับปากเขาแล้วนี่ว่าสิ้นปีเราจะคืนเขาอ่ะ ต่อให้ต้องขายที่ดินยังไงก็ต้องคืน
พี่ก็พูดง่ายเนาะนั่นมันที่ทำกินของเรานะ ถ้าพี่ขายไปอะแล้วเราจะทำอะไรกินจะให้ฉันกินแกะกับพี่หรือไง
โหคุณป๊อป รถคันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงปีไม่ใช่เหรอครับ ป๊อปแน่ใจนะครับว่าจะขายผมอ่ะ
แน่ใจครับพอดีผมมีเรื่องด่วนต้องใช้เงินนะครับ แต่ว่าเงิน500,000ที่เราตกลงกันไว้ผมขอวันนี้เลยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับไม่มีปัญหานี่ครับผมเตรียมไว้ให้ละ
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่พี่ป๊อป ฉันว่าพรุ่งนี้เนี่ยพระอาทิตย์ต้องขึ้นจากทิศตะวันตกแน่ๆเลย ก็อยู่ดีๆพี่เบนซ์อ่ะก็เอาเงินมาคืน แล้วก็ซื้อของฝากมาให้เยอะแยะเลย
อะไรนะ แล้วพี่เบนซ์ล่ะ
อ๋อ ก็เพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วซองอะไรอ่ะพี่
อ๋อ ซองเอกสารของบริษัทอะซีนเดี๋ยวพี่มานะ
เอาพี่ป๊อป พี่จะไปไหนอ่ะ
พี่เบนซ์พี่ นี่พี่เอาเงินจากไหนมาคืนผมเนี่ยฮะ
อ๋อก็เงินจากที่พี่ขายที่ดินที่สวนน่ะ
นายเองก็รู้นี่ว่าที่ดินแถวเนี้ยราคาไม่ค่อยดีทั้งนี้ทั้งแปลงอะนะฉันให้ได้แค่500,000นั่นแหละ
ฮะ แต่ว่าเดือนที่แล้วยังบอกว่าได้800,000อยู่เลยไม่ใช่เหรอครับ
นั่นมันเดือนที่แล้วแต่ตอนเนี้ยฉันให้ได้แค่500,000แค่นั้นแหละจะขายไม่ขายไม่ขายจะกลับนะร้อน
เออขายครับขายครับขายก็ได้ครับ
นี่ทำไมพี่ทำอะไรไม่คิดเลยเนี่ยฮะพี่ขายที่แบบนั้นน่ะแล้วพี่กับพี่สะใภ้จะยังไงต่ออ่ะ
เฮ้ยป๊อปเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่ก็ หางานรับจ้างทำแถวนี้ก็ได้ ส่วนพี่สะใภ้ป๊อปอ่ะก็ให้ไปทำงานโรงงานแถวนี้แหละ
โถพี่เบนซ์เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ ไม่เห็นต้องเกรงใจขนาดนี้เลยก็แค่เงิน500,000น่ะมันเทียบกับความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่ได้เลยนะพี่
ก็เพราะเราเป็นพี่น้องกันไงป๊อป แกเป็นห่วงพี่คิดแทนพี่แทบทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วแบบนี้พี่ยิ่งเอาเปรียบแกไม่ได้หรอก
พี่เบนซ์ ผมรู้จักนิสัยพี่ดีนะ แต่ที่ที่นั่นน่ะมันเป็นที่สุดท้ายที่พี่เหลืออยู่นะ งั้นเอางี้ ในนี้มีเงินอยู่500,000พี่ไปไถ่ที่พี่คืนมาก่อนแล้วเรื่องอื่นอ่ะเราค่อยว่ากัน
แต่ว่าป๊อปแกมีครอบครัวอยู่แล้วนะแค่ตอนนั้นแกกับซีนยอมให้พี่ยืมเงินอ่ะพี่ก็เกรงใจมากพออยู่แล้ว ยิ่งป๊อปมาบอกว่าอย่าเพิ่งคืนตอนนี้พี่ก็คงไม่กล้าไปสู้หน้าพวกแกแล้วแหละ
แต่ว่าพี่เบนซ์
เอาหน้าป๊อปโบราณเขาบอกว่าติดหนี้อ่ะอย่าติดข้ามปี ป๊อปรู้ไหมตอนนี้พี่โคตรโล่งอกเลยนะ <laughs> ว่าแต่เราสองคนก็ไม่ได้กึบกันตั้งนานแล้วนี่เดี๋ยวเย็นนี้ไปกึบบ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่เชือดไก่ให้กิน
ก็ดีเหมือนกันพี่ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะไป
ไป เออ